เห็นไหมครับ ก็ด่างสวยมากเลยครับต้นอะไรอีกนี่ ใบเขาเรียวยาวนะครับใบเขาเรียวยาวดู สวยมากครับสวัสดีครับ พบกับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวลุงพรจะพาเดินเที่ยวป่าอีกแล้วนะครับ เดินชมไม้ ชมเผื่อเจอฟลุกเจอไม้ด่างนะครับ ได้เก็บไปเลี้ยงกันนะครับ คนก็ว่างๆ อันนี้สนิท นางต้นนางครวนนะครับ เลือกข้างคาวดำนะครับต้นสีดำตัวผู้นะครับ ก็ มาเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเจออะไรบ้าง ไปลุ้นกันไปลุ้นกันนะครับ บางคนก็ไม่ได้เดินมา 3-4 วันแล้วเนาะ 2-3 วันแล้วไม่ได้เดิน ไม่ค่อยว่างวันนี้เลยว่างก็เลยเดินพาเพื่อนมาเที่ยวป่าอีกแล้ว เจอเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์เยอะมากเลยครับแต่ไม่ด่าง เห็นไหมครับเยอะอยู่เสน่ห์จันทร์ ไม่รู้จันทร์เขียวหรือว่าจันทร์คำ ก็ต้นจะว่าเขียวมันก็ไม่เชิงเขียวจะว่าดำมันก็ไม่เชิงดำนะครับ ไปหากันเลยครับ เอาเจอต้นด่างแปลกๆอีกแล้วครับ เห็นแล้วครับ ต้นด่าง ด่างอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่มันด่างแปลกๆเอาเจอต้นช้างเผือก เห็นไหมครับต้นช้างเผือก อยู่ในตระกูลอาโกนิมาแต่ว่าไอ้นี้ก็ไม่ใบไม่ด่างนะครับ ต้นพญาช้างเผือกกลางดงนะครับ อ๋ออันนี้ต้นด่างครับ ต้นพญาช้างเผือกใบดง และต้นพญาช้างเผือกใบด่างกลางดงนะครับ เห็นไหมครับต้นนี้ด่าง ด่างสวยอยู่เห็นไหมครับ แต่ต้นนี้เขาไม่ด่าง โอ้ต้นด่างมีหลายต้นอยู่อันนี้มันแม่เดียวกันนะครับ แม่เดียวกันแต่ว่าเอาลูกออกลูกมาด่างด้วยแม่โอ้ นี่ต้นอะไรครับ สวยมากเลยครับเห็นไหมครับ ดูเหมือนว่าเขาจะออก ตรงกลางใบก็จะเป็นสีขาวๆรอบนอกก็จะเป็นสีเขียว แต่ต้นเล็กมากครับต้นเล็กมากต้นอะไรบางคนก็ไม่รู้จัก ก็สวยดีอยู่สวยดีอ๋อ อันนี้ก็ใช่ช้างเผือกใบด่างกลางดง แต่ตัวนี้ไม่ใช่ช้างเผือกธรรมดา ครับมีอยู่กี่ต้นหนึ่งต้นสองต้นสามต้นอยู่ครับต้นเล็กๆเห็นไหมครับ ช้างเผือกใบด่างกลางดง ของลุงพลที่บ้านก็มีนะครับเพาะเมล็ดอยู่ลุงพลก็เพาะเมล็ดอยู่ เพาะเมล็ดจำหน่ายนะครับ เพาะเมล็ดออกมาแล้ว แม่ต้นด่างลูกออกมาไม่ด่างก็เยอะ ที่ด่างน้อยที่ไม่ด่างเยอะกว่านะครับ ก็เก็บไปเลี้ยงไว้เล่นๆนะครับแต่ว่าของที่บ้านก็พอมีอยู่แต่ว่าจะหมดแล้ว คนสั่งคนซื้อกันหมดนะครับ เพาะเมล็ดของที่ลุงพลเพาะเองอันนี้ก็ใช่ครับ เห็นว่านี้ก็งอกจากเมล็ดแต่นี้ไม่ด่าง แต่ต้นนี้ด่างนะครับต้นนี้ไม่ด่างเห็นไหม ต้นนี้ด่าง มันไม่แน่นอนนะครับออกลูกมามันด่างบ้างไม่ด่างบ้าง ไม่ด่างเยอะมากไม่ด่างเยอะ เยอะกว่าด่างนะครับ ไม่ด่างไม่กี่ต้น แต่ไม่ด่างนี่เยอะมากเลยเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ก็เจอ นะครับ นี่เสน่ห์จันทร์อันนี้ต้นแม่ พญาช้างเผือกกลางดง นะครับแต่ไม่ด่างแต่ลูกออกมาก็คงจะไม่ด่างเนาะมีทั้งด่างและไม่ด่าง แต่ส่วนมากจะไม่ด่าง ต้นด่างมีน้อยมากเลย นี่ต้นอะไรอีก ต้นอะไรอีกหลายไหม เขาไม่ด่างแต่ก็สวย เห็นไหมครับ เป็นเหมือนกับใบเลื่อยเลย ใบเขาก็ไม่ได้กลมนะ เขาเรียวแบบยังไงยังไงอยู่ สวยดีสวยดีสวยดี เห็นไหมครับ ก็สวยดีอยู่เนาะ มันคือต้นอะไรอีกแบบนี้ น่ารักน่ารัก ดูรอบๆเขาเป็นเหมือนฟันปลาเลย เห็นไหมครับ แต่เสียดายที่ว่าเขาไม่ด่าง ถ้าเขาด่างนี่สวย มีต้นเล็กก็มีครับ ต้นเล็กก็มี นี่ก็ใช่นะครับ ต้นเล็ก เห็นไหมครับ อ๋อ ก็เป็นเง่าเป็นหัวนะครับ ก็เป็นเง่าเห็นนะครับ เป็นเง่าเป็นหัวอยู่ เข้าท่าเข้าท่า เห็นไหมครับ กลิ่นก็หอมหอมน่าจะเป็นสมุนไพรอะไรสักอย่างหนึ่งแหละลุงพลว่าอันนี้ก็ใช่ นี่ก็ต้นใหญ่หน่อย เห็นนะครับ สวยดีอยู่เนาะ มันน่าจะเป็นสมุนไพรแหละลุงพลว่า ดูครับดูครับ ดูแปลกๆดูสวยดีอยู่สวยดีอยู่ เอาไม้ด่างอีกแล้ว ไม้ด่างอีกแล้วครับ ต้นอะไรด่างอีกแล้ว โอ้ เยอะเยอะจริงๆเลยวันนี้ เจอเยอะเจอเยอะไม่ใช่เยอะเลยเนาะแต่ว่าพอหาดูเล่นได้ แต่ว่าต้นมันไม่ค่อยไม้ไม่ใช่ไม้ในกระแสนะ เป็นไม้ธรรมดาธรรมดาแล้วก็เก็บไว้เลี้ยงเล่นได้คนรักต้นไม้ นะครับ คนรักต้นไม้ เหมือนลุงพลลุงพลก็รักต้นไม้ ครับโอเคเดี๋ยว แต่ต้นนี้แหละสวยลุงพลว่า เห็นนะครับ ใบก็จะออกขาวๆกลางใบรอบนอกจะเป็นสีเขียวสีม่วง นะครับ สวยดีอยู่ โอเคครับ เดินหาไม้ด่างกันต่อนะครับ เดี๋ยวก็ลุงพลก็ถ่ายเป็นระยะระยะไปนะครับผม เจออีกแล้วครับจัน ด่างแต่ด่างอะไรแบบนี้ ด่างไวรัสหรือว่าด่างอะไร ดูใบนี้ครับใบนี้ก็ด่าง มันเป็นเสน่ห์จันดำหรือว่าจันเขียวก็ดูยากอยู่เนาะ ต้นมันจะดูว่าเขียวหรือว่าดำมันก็ดูยากพูดยากอยู่ ต้นเขียวๆนะครับน่าจะเป็นเสน่ห์จันเขียว ก้านใบเขาก็แดงใบแรกๆเขานะครับ แต่เขาด่างนะครับด่างเยอะอยู่หลายต้นมีหลายต้นนะครับเขาด่างเหมือนกัน จะเป็นด่างหรือเป็นไวรัส ก็ไม่แน่ใจ มันก็สวยดีอยู่แต่ว่า น่าจะเป็นไวรัสเนาะไปต่อครับผมไปต่อครับผม ดูว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ เดินกันต่อ เอาเจอจงอางอีกแล้วครับ ว่านพญาจงอาง ไม่ด่างนะครับไม่ด่าง เดินต่อครับเดินต่อครับ โอ้ยเดินในป่าเดินในป่า เดินในป่าใกล้ๆกับสวนยางนะครับ ดูว่าจะเจอต้นอะไรบ้าง โอ้เจอต้นอะไรอีกแล้วครับ เป็นเถานะครับขึ้นต้นไม้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับต้นอะไรก็แบบนี้ ต้นอะไร สวยดี โอ้ต่อครับโอ้เจอค้างคาวดำ ค้างดาวดำก็เยอะนะครับค้างคาวดำ เยอะมาก เดินทางกันต่อครับ ดูต้นนี้เป็นไม้เลื้อย เห็นไหมครับ มันคือต้นอะไรอีก เป็นไม้เลื้อยนะครับเป็นไม้เลื้อย เดินต่อครับเดินต่อครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆในป่า ดูว่าจะเจออะไรบ้างครับ ในป่าข้างคลอง โอ้เจอช้างเผือกกลางดงด้วย ช้างเผือกกลางดง โอ้ย เดินต่อครับเดินต่อครับ เดินยากมากฝนก็จะตก โอเคนะครับด้วย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ ก็ด่างสวยมากเลยครับต้นอะไรอีกนี่ ใบเขาเรียวยาวนะครับใบเขาเรียวยาวดู สวยมากครับสวยมากครับ ก็มีหลายต้นอยู่ เห็นไหมครับ แปลกดีอยู่ แปลกดีอยู่น่าจะเก็บไปเลี้ยงนะครับ สวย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 มากเลยเขามีหลายต้นอยู่เนาะมีหลายต้นอยู่มีหลายต้นอยู่ เห็นไหมครับ ก็ด่างสวยมากเลย มันคือต้นอะไร น่าจะลองเก็บไปเลี้ยงดูก็ด่างด้านหน้าด่างด้านหลังเขาไม่ด่างนะครับดู ด้านหน้าก็ด่างแต่ด้านหลังเขาไม่ได้ด่าง มันเป็นยังไงไอ้ใบที่ไม่ด่างก็มี ใบเขาเล็กเรียวสวยมากเลยครับยาวสวย อย่างคนดู ต้นนี้ก็ไม่มีด่างเห็นไหมครับ ก็ไม่มีด่างก็มีเยอะหลายต้นอยู่แต่ก็ไม่มีด่าง แต่ตรงนี้มีอยู่ก็หลายต้นอยู่ที่ว่าเขามีด่างนะครับ ก็แปลกดีก็สวยดีสวยดีสวยดีมากเลย ลุงบอลว่าน่าจะเก็บไปเลี้ยงดูสักต้นสองต้นแล้วนะ เผื่อว่าเขาด่าง นะครับ โอเคครับเดินทางต่อครับไปหาต่อครับ โอ้เดินยากมากเลยครับ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยด่างกันด่างนิดเดียว 2-3 ใบด่าง เดินต่อครับเดินต่อครับว่าจะมีอีกไหมด่าง แปลกเจอนี่อีกแล้ว ดูด่างอะไร ปอนไม่แน่ใจ ว่าจะด่างจริงก็ด่างไวรัส เดินต่อครับเดินต่อครับ เดินต่อครับว่าจะเจอไม้ด่างอะไรบ้างวันนี้ 2-3 วันแล้วลุงพลไม่ได้เดินอ๋อนี่เห็นไหม ต้นเหมือนกับต้นเมื่อกี้แต่ตรงนี้เขาไม่มีด่างนะครับ เขาไม่มีด่างแปลกอยู่ตรงนั้นมีอยู่หลายต้นอยู่ 5-6 ต้นได้ เขาเป็นไม้เลื้อยนะครับเป็นไม้เลื้อยน่าจะอยู่ในตระกูล พิโลนะพิโลเซนดอนลุงพลว่า เขาเป็นไม้เลื้อยบนนี้ก็มีครับ แต่ไม่มีด่าง เห็นไหมครับมีเยอะอยู่ โอ้ยเจอเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์ เดินต่อครับ เดินยากมากเลยครับ ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆนะเดินตามลุงพรต้องเดินสายลุ้น เพราะลุงพรก็ต้องเดินลุ้น ว่าจะเจออะไรบ้าง เนาะ โอ้ยเดินยาก เดินยากอยู่โอ้เจอจันแดงอีกแล้วครับ เสน่ห์จันแดง ต้นเล็กๆเนาะ ว่าต้นเล็กๆจันแดงอะไร ตรงนี้ก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่มีด่างเลยสักต้นเดียว เห็นไหมครับเรื่องอ๋อคนละสายพันธุ์กันใช่แล้วแหละพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ เห็นไหมครับใบเล็กเรียว ไม่มีด่าง แต่ต้นนี้มีฉีกอีกแล้ว มีฉีกอันนี้ที่ว่าลุงพรเก็บไปเลี้ยงมันก่อนในคลิปก่อนที่ลุงพรเคยทำคลิป ผมก็เคยเก็บไปเลี้ยงต้นใบฉีก แต่ทุกใบเขาไม่ฉีก เพื่อตอนเล็กเขา เดินยากมากครับเดินยากมาก ตรงนี้เยอะมากเลยครับแต่ต้นใบฉีก เห็นครับเป็นพืชเลย เต็มเลย สวยลุงพลก็เก็บไปเลี้ยงอยู่ เก็บไปเลี้ยงดูอยู่สวยดีอยู่ นะครับ รู้ว่าโต ก็จะเลื้อยไปยังไง โอ้ยเดินยากมากเลยครับบนนี้ ต้องลุ้น จันดำ จันดำว่าจันเขียว มันพูดยากเนาะต้นมันก็ไม่เขียวแล้วก็ไม่ดำมันยังไงยังไงอยู่ พูดยากพูดยาก เอาละครับเดี๋ยวลุงพลจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ เพราะเดินยากมากครับผมเจออีกแล้วครับ ไม้ด่างครับด่างอะไรแบบนี้ครับ ด่างยังไงครับแบบนี้ด่างจะตายหรือว่าด่างยังไง มันคือต้นอะไร ต้นอะไรต้นยางไหม ต้นยางพาราก็ ต้นยางพาราก็ด่างเห็นไหมครับ มันด่างอะไรแบบนี้แปลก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 ลองดูลองดู ลองถอนขึ้นมาดู มันด่างหรือมัน อะไร เห็นไหมครับ ก็สวยดีอยู่เห็นไหมครับ ลองดูลองดูลองดูนะครับโอเคเดินทางต่อครับ และแล้ววันนี้ลุงพรก็เดิน ไม่เจออะไรเลยนะครับเดินได้แป๊บหนึ่งเองฝนตกเห็นไหมครับ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วลุงพรก็ต้องเดินกลับแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรต้องขอโทษจริงๆนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่ว่าลุงพรไม่เจอต้นอะไร เจอนั่นแหละแต่ว่าต้นมันไม่ใช่ไม้ในกระแสที่ว่าไม่ถูกใจ นะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ถูกใจนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า วันนี้ฝนตกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องกลับเดี๋ยวฝนตกหนักกลับไม่ได้อีกนะครับ ที่ผลได้ก็มีที่เจอที่เอากลับก็นี่แหละ ด่างอยู่ต้นหนึ่งแต่ว่าด่างยังไงก็ไม่แน่ใจลองกลับไปเลี้ยงดู นะครับลองกลับเลี้ยงดูเพราะว่าฝนมันตกแล้ว ดูในน้ำเห็นไหมครับ ฝนตกแล้วลุงพรอยู่ไม่ได้ เปียกนะครับ โอเคนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้ว พอใจหรือไม่พอใจก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจลุงพรจะได้มี ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ แล้วก็เจอไม้อะไรดีๆลุงพรก็จะมาลงคลิปให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมว่า